ครับสวัสดีครับกับนายทัวร์ครับผมเมื่อนี้ผมมาลาบเป็ดครับผม <coughs> ลาบเป็ดสูตรตาบัด ตาบัดกำลังสิมาหาครับ ผู้ใดเคยเบิ่งคลิปเก่าๆถูกจากตาบัดครับ นี่ ลาบเป็ดนะครับ ได้เท่าเท่านั้น นั่งไหม
เอ๊ะ
ได้ลายปะ
แล้ว
แสบๆเลยพี่น้องมื่อนี้ แซ่บปะ นี่ ขามันงอนไปพร้อม
ให้ใบมะกรูด
พูดเอ้พูดเอาเอาทั้งไตก็เล่นทั้งไตทั้งไตพร้อมเล่น
สีล่างเรียบเดียว
ล่างที่เอาแยกกันล่างแยกกันไว้ก็ตัวมันถอนกันไว้เลย เดี๋ยวตะบัดกันเข้ามาครับ
หาอย่างสุด
หน้าไว้ก็แยกรุ่นไฟพระฐานเลย
ใช่ละ
ครับ
คุณปู่
ครับ
ไอ้โตเชื่อมไอ้ มีน้ำเชื่อมหน่อยอยู่ได้เนาะ
ตัวไหนกันครับอาจารย์ อ่าไปเอาไปอันเซ็ตเรียบร้อยครับมาเลยสิ มาเลยเซ็ตต้มก่อนครับแล้ว ผัดไม่ทาตำครับ เอากับคนลงตัว แต่กูเสียบยุงแน่ มาเสียบยุงอยู่ทอทัดนะลูก เสียบแนวอะไรยุงทอทัดนั่นทั้ง ต้มดูครับพี่น้อง เสร็จสิ้นครับนี่ครับอันนี้กะทิพัดครับพี่น้อง เชิญชมกันเลยครับ พี่น้องพัดครับอันนี้
อะไรเนี่ยทำอะไรกัน
โอเคครับ
ฮะ
ก็หนูดูโทรศัพท์ แล้วหนูฟังมาถึงนี่เลย
ทำทำทานเหรอ งง งงมากแม่
ปลาหมอเลย
ปลาหมอ ปลาอย่างเดียวเลย
บอกปิดเลยนะ ปิดหมอเลยนะ
ที่ อร่อย
ทั้งต้มครับวันนี้ไอ้หมอนี่ต้มครับนี่หมอนี่ <coughs> ถ้าจะใส่ขามเลย
พวกเขาอยู่หันไม่ใช่เลย
นี่ครับขามใส่ไป ต้มข้าวโพดมันก็แซ่บด้วย เออต้มรส
ผมส้มก็ต้องส้มส้ม เนี่ยเราผัดว่าใส่อย่างนี้บอก
ฮะ
ผัดว่า ใส่อย่างนอกจากนี้บอก
สูตรลาบเป็ดครับ เดี๋ยวผมพัดไว้ให้นบัตรมา โซ่ฝีมือให้เบิ่งครับ โดนได้ออกกล้องน้ำกัน เดี๋ยวเราเพิ่งกลับมาอยู่บ้านแล้ว เนี่ย
เก็บมารอลูก น่าจะออกแล้วแหละแต่ว่า
รออยู่เลย
ยังไม่ได้กดดู ว่าสิเห็นงามๆก็เลยกลายเป็นผมเลย ผมจีเลย
บดพริกไหมจะได้ออกตัว
อืมแบบอ่ะ
นี่ครับ สุกเรียบร้อยครับพี่น้อง อ่ะปิดไว้ตาตะบัดครับแต่เป็นน้ำปรุงครับ อันนี้ต้ม อันนี้ต้ม ปิดไว้ครับ บัดนี้ อันนี้ทอดครับ นี่ ทอดแบบกูดครับ นี่ เดี๋ยวลองสีเบิ่งกับทอดแบบมี่ อืมอืม ครับครับ ไงว่าไม่กลัว อืม ไป ต่อตอนปรุงครับ
แต่ว่า บางน้าอยากให้ได้โดนเอา
อืม
ปาดขวดเด้อ
ใช่เลย
ขวดน้ำ
โอ้ มาร์คใช้ไว้นั่นบอก
แม่นปาดขวดเราเขาก็ ซุบกันไหม
คือใส่หอมอะไรแล้วนะใส่มือรด
เมื่อได้บอก
ครับ มาแล้วครับนี่ตัวตำรับลาบเป็ดครับผมมาเยี่ยมเยียนบ้านลูกหลานครับวันนี้ ว่าหายหน้าหายตาไปใส่เพนอยู่กาฬสินธุ์นะครับนี่ไปอยู่เต้น วันนี้ที่กลับมาอยู่บ้านตอนไหนน่ะ
มันหลังไม่สา
หลังเมษาใส่นี่ใส่ตีนจบก่อน
แม่น พวกจุกก็ตึง พวกจุกมันอยู่วันบ่ได้
หาปะ อืมต้องจบ
ที่เขาอยู่ใส่ห้อง
นี่สองแสน
อืม
พี่เอาไปแล้วที่เขา
นี่สองแสน นี่นี่สองแสนหนึ่งดิ
ก็คือไงเนาะโอ้เฮ็ดเนียนเนี่ยว่าหลายอยู่ว่ะ สองแสนนี่ดิ
อืม
นี่
รวมรวมมาจะบาทแล้วสร้างบ้าน
เบิดสี่แสน
สี่แสนว่าที่เล่นเล็ด
ค่าสร้างบ่มีดิ
หาค่าสร้างมามีเล่น
เห็นเล่นๆได้ดิติ
ว่าสิเสียว่าสิเฮ็ดอีกหน่อยไหม
นะแง่ออกแง่ออก
ว่าบ่คิดไปคิดมาค่าพี่ค่าน้องค่าหมู่ค่าพวกไป
อ่าสิบ่มีหมองอยู่
เมื่อบ่เซาพี่น้องมาเฮ็ดจังได๋วะ
อ่า
หาหมู่พวกกินเหล้ามาว่าสินอนเสเฮ็ดตั้งน้อยๆที่แรกว่าสิเฮ็ดได้น้อยนี่
อ่าว่าจะอยู่สองคน
เฮ็ดห้องนอนเออ
อืม
เฮ็ดห้องนอนแล้วก็สิ ห้องครัวไปซั่นน่ะที่แรก
อ่า
มึงนั่งกินข้าวไปเฮ็ดหน้าบ้านไปซั่นนี่ไปเฮ็ดเสาหกต้นที่แรกเฮ็ดไปสิซื้อเฮียนนั่นไหมเฮียนยกแหมยกนอกดาวไหม
ครับ นอกดาว อ่า
แสนกว่าบาทนึง
อ่า
มีแอร์พร้อม
อ่าอันนี้บานไป
โอ้ยอันนี้แต่ว่ามันใหญ่ดิ
มาปรุงก่อนบ่
เออ
โอ้ยบอกว่ามาพี่
สอนมา
นี่ไหมทับพี่ไหม
บ่ได้มันสิ
โอ้น่ากะสิลงหมดเลยเนาะ
โอ้พี่คุณใส่นี่มันก็ร้อนแล้วให้
<laughs> นี่ครับต้นตำรับลาบเป็ด
พริกลงไป
ที่อยู่กันแต่เก่าครับ ทอดใบกูดไปแล้วครับนั่นไป เออ
แต่ว่าสูตรโบราณนี่ต้องเฮ็ดเย็นเย็นดิ
บ่อันนี้เล็กรัดดอกเท่านาจังอันนี้ไหมเท่านาจังเฮ็ดสูตรหน้า
อืมเร่งรัด
อันนี้ให้หน้าปรุงก็เดิม
คุณเอามาอยู่กัน มันจะได้มาอยู่มาสงกรานต์นี่ละเอาสูตร สงกรานต์เฮาจังมา
อืม
เฮ็ดจิตจังมีเวลาหลายอันนี้มันบ่มีเวลาหลาย
งาน เอา เขาจะไปตั้งเครื่องวันนี้ <coughs> มือขึ้นบ้านใหม่นะ
เที่ยงเที่ยงบักซักนี่เด้
บ่อันถ้าเมากันเอาอันอันไปเอาเตียงก็พญานาคไหมยังแห่งเร็ว
ของพี่ โอ้ยปลาไหลตัวใหญ่ดิ
นั่นแล้ว
อยู่ให้พ่อใหญ่สู้
นั่นแล้ว
สงกรานต์สงกรานต์
นั่นแล้วผมมาอย่างเสร็จแล้วได้เสี่ยวตอนไหน
ผู้เด็กสงกรานต์เอาสงกรานต์
เอาสงกรานต์ก็ได้
อืมอันขึ้นเฮียนมันมา สิลาบไก่
เดี๋ยว
มึงไปเลยครับไก่สิลาบไก่
ไปผมไปอยู่ผมไปไหนเนาะ
เฮ็ดพะโล้ต้มพะโล้เฮ็ด ใส่แต่
เอาเอาเด้อบัดนี้
เกลือพวกนี้บ่
มีอยู่นะ
ใส่น้ำปลามันสิบ่นัวต้องซื้อเกลือหน่อยดิ
เอา
เกลือไปจักหน่อยเออ
นี่นี่ครับคือต้นตำรับ ลาบเป็ดแต่เก่าครับ
นี่สูตรลาบยโสนี่สูตรนี่
นี่คนนั้นมาอยู่บ้านโนนทันมานี่ไปยโสแล้วบัด
ตัวนี้ อันสูตรสูตรนี่สูตรสามไส้นี่ สูตรนั่นท่านนี่สี่เอาแบบนึงอีก
อ่า
แบบปั้นฟัก
อืม
อันนี้สูตรสามไส้นี่
เกิดบ้านไม้สั่งกุ้งไว้แล้วนะเลย
จังหวะที่มีคนสอนโว้ย
โอ้ยมันสิฮอดแล้วนะฮอดนั่นแล้ว
ว่าที่ว่า มันไปปลาอ้อยมากบุญ
มาแล้วมาแล้ว
กวยให้หมักซักมากกว่า พาบักซักต้องสอนลงหา
นะ
นี่เนาะ
ครับ ลาบเป็ดบ่มีเลือดครับ ซื้อสำเร็จมาเลยมื้อนี้
มันบ่คือข้าวขาว
ครับแม่น
เป็ดขาวบ่ มึงบอกปักซักมาเลยโลละเจ็ดโลละเจ็ดสิบบาท
ขาดยัง โลเท่าไหร่ โอ้ บอกว่ามาให้เด้อ
เป็นโตเลย
เสียด เดี๋ยว
อยู่อันน้ำหมักซักอยู่น่ะ
โอ้เจ็ดสิบบาทบ่อยู่นี่
เออ
เขาก็ถือแท้
เขาขายเป็นโตเลยตัวตัวละโลโลละเจ็ดสิบบาทเนี่ย เป็นตัวเป็นตัว
เป็ดเป็ดยังเป็ดเทียบ
เป็นเทพเนี่ย
โอ้เป็ดเทียบ
ตัวละสี่โลเนาะ
โว้ย
สี่โลห้าโลมันบอกนี่เลย
บริยานดอกถ้าถือไปนั่นบ้านเฮารู้ร้อยพุ่นเด้อ
จังว่าเนาะที่บอกมันออกมาอยู่ดี
อืมน่าก็บอกมาใส่งานซั่น
แต่ว่า แต่งานเขาจะว่าให้
โอ้บ่ให้อันเป็ดบ่
เอาไก่
ให้เอาไก่อย่างเดียว
บ่มากินตั้งหากอันนั้น
อืม เป็นไง
อืม แต่ครับ ชิม
เอาไหมให้น่าซิมรสน่าว่าแซ่บก็แซ่บตัวเนาะ ขาดยัง
หมดขัง
แล้วบ่ ปลาสาดเฮาไปซิมบัดนี้
พอแล้ว
ไปกิน กับแกล้ม
เอาใส่ดอกใบมัดใส่เลย
ไปยัง
ใบมะกรูดมาหั่นน่ะ
เอา
เห็นหอมจักหน่อยนี่จักตีหาต้นนี่ หาใบ ว่าได้หอมใบมะกรูดป่ะเออมาเบิดนี่
โอ้เนี่ยได้การเลยนะ
มันต้องหอมใบมะกรูดจังหน่อยมันหอม
ใส่แบบกูพร้อม แม่น
เฮ้ย ตัวแสบว่ะ
เสียดายผักบ่หลายวะมีผักสะเดาเลยได้การเลยนะ
โอ้ลืมเก็บออกมาน้ำผักสะเดา
โอ้ก็ยังว่าลาบเป็ดลาบเป็ดผมว่าบอกหน้าอยู่ยันหน้าว่าเนี่ย
มันมีอยู่ต้นหนึ่งอยู่หั่น
อันน่ะ
ต้นต่ำๆหนึ่งเนาะบ่ได้เก็บยากเด้
น่ะผมเลยยันว่า หน้านี่ ใส่ใบมะกรูดพร้อมมันว่าจังหอม
ขนเบียงมันเก็บเอว โอ้บ่ทีเดียวเล่นงวดก่อนนี่คนรู้เดียวเนาะลูกบ่ได้คนซอยมันค่าเฮ็ดแบบมันขึ้น มันขึ้นนั่น ปูนไว้มันบ่มาซอยแล้วว่ะ
จักอันนี้ <coughs> จักกล่องเอามางวดนี้
วันนี้สามสิบ
โอ้ยสูตรหอม หอมหวน นี่ อาชีพเก่าครับ
ที่ ห้างเศร้า
<laughs> อาชีพเก่า
ก็สมัยเขาถือกฎหมายเด้
อ่าเดี๋ยวเสรีแล้วอืม
เสรีทำประเทศลาวเหรอ
อืม นี่ใส่สีเลย
ทำคนลาวแล้ว
แมน
ประเทศลาวเขาเจ้าก็ เสรีเนี่ยใช่
อืม แต่ว่าเท่าหน้าที่สูตรดัดแปลงมาเสียวสูตรของเขามาหูจักแล้วบัดนี้ได้แล้ว
ใส่เหรียญบ่
ครับดัดแปลงเป็นแขนๆได้น่ะ
โอ้ บ่แสบขึ้นร้อยเลย
เออมันก็คนละอย่างกันเป็นไง
บ่เห็นว่ะ
นั่น ใส่อีก มือ
นี่บ่ มันใส่ดีบ่
ครับเท่ๆจะไปตักข้างนอก
แม่นใส่เหรียญมันแสบ
เออ รายการคุณนะ
แอร์น้องอันน้องแอร์กับอันบักสักบักแฟน ที่ทอดอะไรสิเขาเขาเล็กหน่อยเขากินเลย
เอาเบอร์ติดไฟเฮานี่
ป้ายางป้ายางมีอายุมีปี
เนี่ยเด็กๆหลายคนก็ได้ทุ่มตำรวจได้ว่าไม่ต้องเสียมันเป็น
จะเปลี่ยนเบอร์นี่นี่แต่กี้มันสี่
มันเป็นอัน เพราะมันอาญาเนาะ
สี่หกเจ็ดหกเด้
แท่ง เนี่ย
จะเปลี่ยนหรือบ่
แต่
ที่ไฟ
เอาผมหูผม พ่อสาวกันเบอร์เก่าผมกับเสียคือกัน เกียงเกียงผมอันร่องเกียงซักผ้า ก็เลยไปซื้อใหม่
มันยังอยู่แต่ว่าบ่ติดโทรยามไหนบ่ติดเลยเดี๋ยว
ก็ว่าที่ขึ้นไปอยู่
มื้อนึงจะลงมาเนี่ยธกส ว่าลูกพี่ข้าวเดียวเนี่ยหัวหน้าครับผมไปเลยเนี่ย มาไทยเอกสารอยู่นี่ก็ไปเลย
ที่ขึ้นไปเอา
ตอนแรกตอนแรกเขาว่าไฟไฟปลาเดี๋ยวเขาวัดมอดอะดิ
ที่ขึ้นไป มันหมดแล้ว
มอด มอดเรา มัน
เอาพี่แอร์มาดิ
ทาง ทางวิ่งเขาอีกฝั่งหนึ่ง
สต็อปไปก่อนสต็อปก่อนลูก
ผมถือผมได้ยินมานะดอกต้นคือว่าบอกว่าไรหนึ่งหมดเลยเหรอ
ไรนึงก็ว่า
นะครับเสร็จสับเรียบร้อย
ว่าว่าว่าพ่อแสนหานะอะไรกันเลย
ได้หากับผมเลยนะ
เขาจะเอาแสนหา ตำรวจได้ว่า
มันสิถึงไรอหย่างเฮาก็ไป พนักงานเสียตรง
พระเอกในซองครับแต่เก่านี่สุดยอดเลยมือลาเป็ดนี่ มาธรรมดา
ลาเป็ดลาเป็ด
อืม
นี่ก็ลุงของเก่าละบอกว่านั่นนี่
เออมา มาขึ้นซ้ำมาขึ้นบ้านใหม่เด้ออืม
อืม
เพราะว่าผมย้ายมาหน้าบ้านบ่ได้มานะ อืม ยาคือยังตายเห็นเพิ่นว่าอืม
เมื่อ ก็เจียนเห็นงานเนาะ
เกเกเกษียณนี่สงกรานต์บ่หลังสงกรานต์
นี่ครับหลังกัน
เกษียณเกษียณเฮ็ดงานเลย อืมสิพ่อกันกับนายออนทัวร์ กับตาบัดนี่ อยู่เขาเอิ้นเอียงก็อยู่แกงบ่อยู่เอียงก็ไปหาซอดป่าบ่เอออยู่แค่ลำเปล่าครับ
เชื่อกระเป๋า หาปลา
หาป่ามานี่ อืม นี่
หาปลาหากุ้ง
อันนี้ก็
ทุ่งของเก่า
ลุงของเก่า
ตามใช่
อืม ตามใช้ครับนี่
สูตรหวยพารวย ผู้ใดอยากได้เข้ามาหาได้
อ่า
อืมตักแชทได้
ถ่ายคลิป
อืม
บินง่ายเลยผม
โอ้ลืม
<coughs> บินง่ายเลย นะ
ไม่เป็น
เป็นไงผู้ยองเฮ็ดนั่น
ตัดออกแล้วนะลืมตัว
ครับ
ครับ นี่มันกินนิดนึง
ลืมกันพอ
ก็โดนกินนิดนึง
ในอยู่ในกิน
ครับ แต่บ่
แซ่บตัว
เอาหน้าผู้กินแล้วบ่นี่
ว้า
กินเนาะ
กินแล้ว
โอ้
กินเป็นแต่แซ่บกันเนาะ
กินแล้ว
เรามีสาวเคียงข้างตลอดเลยครับมาหานายอันทัว
อืม
ทำหน้าพูดนะ
เจ้าเจ้าเจ้ากัน
ฮะ
เจ้า
อย่าไปบอกเนาะเออจะนอนเขาหมู่แรงนี่
เจ้าดู อืม
หมูนอนน้ำกันว่าเนี่ย
หาเรื่องไม่หาเรื่องนอนนองเฮือนเนี่ย
อืมเจ้าเลย
เออ
เอาเฮียนบ่ได้เด้นะ
อ่าเอากันไว้เด้อที่บอกให้
เราเจ้าเรียกมือเดียวกัน มันมีอะไร
นั่น เมียบ่มี
มีมึง เจ้ามือเดียว
เมียบ่มี
เจียว นี่ครับ เดี๋ยวเสียนตลอดนะครับหลังสงกรานต์นี่ปฏิมากลับมาอยู่บ้าน อยู่บ้านนนทันอยู่บ้านนนทัน อ่า
ปลาที่อย่างก็
อ่ามาหาป่าขายโน่นน่ะ
เนี่ย
อ่า
มาปลาหากุ้ง
รับซื้อปลา
หาปลาหากุ้งขายเอ่อ เมื่อตัวอย่างโน่นน่ะเนาะ
ปลาตัวทุ่ง
สิต้องปลาปลาแห้งปลาหยัง
ส่งไปแล้ว
ปลาตัวทุ่ง
ขาย
อืม
ต้องทั่วประเทศ
ว่าอย่าว่าส่งทั่วประเทศตัวไป เกาหลีไปอยู่ไอ้นี่
อ๋อเขาต้องนั้นทั่วประเทศไทยเลย
ว้าเออว่านั่นไหมส่งทั่วประเทศว่า
เนาะ
ประเทศกันไทย
ดิเออ
เออมาทั่วไป
ตัวละ บ่ขามไหม
อืมไม่ได้ข้ามประเทศเนาะ
ไม่ได้ข้ามประเทศนี่ส่งทั่วประเทศไทย
เออ ครับ
ข้ามก็เลยแต่ว่า มันต้องมี
เหนือสารตะวันออก ใต้ตกเหนือก็ว่าไป
โอ้นี่ครับเราอยู่ในกินมื้อนี้
โอ้แซ่บข้างนอนลาบเป็ด
นี่แต่ครับ
ผู้ใดบ่ได้กินนี่ว่ามัน
อืม
อืมกันฟันพ่อให้เนี่ยว่ากันกินเด้อพี่น้อง
เป็นกลับมาที่ว่าไปเที่ยวหุ่นนี้
ไปไทย
คุณเนี่ยเกียนน้ำเปล่า
ขี่เรือเนาะนาเนาะ
โอ้ยเนี่ยหน้าก็ นี่แล้ว
อ่ามีแล้ว
เรือก็มีล่องแพก็มี
เดี๋ยวซื้อไว้แล้วสิ
แมนอืม
เฮ็ดแพ
เรือ
เดี๋ยวซื้อไว้แล้วมื้อนึงดิ
บอ
เรือซื้อไปแล้วบ่
เติมแดกเฮ็ดนี่เนี่ยได้แล้ว
ได้แล้วโอ้ยเอาเลยเอาเลยบัดนี้
ยังตะเกียง ยังตะเกียงมัน
นั่นเลยครับโอ้ยเครื่องมาแพงเลยสามพันกว่าบาทนึงน่ะ
บ่บ่บ่ซื้อของถือวันนั้นเราจะมือ
เอาไปซื้อเองสักคือซื้อเครื่องสิบล้อใส่รถสัตว์ แต่อยากซื้อของแพง
เทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบ
ห้องสักหมื่นกว่าบาท
เทอร์โบ
เออ อยากแข้งของซักก็ซื้อเครื่องสิบล้อตัวใส่
เก่งกว่าแรง
เออ
เลี้ยงเจ้าเล้ง
เดี๋ยวโทรหาซักเดี๋ยวโทรหาซักอืม
เขาว่าบ่